สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกันในช่วง รอบบ่ายวันนี้นะครับมา เกาะติดในส่วนของสถานการณ์ฝนตกหนักนิดนึงนะครับในช่วงประมาณ บ่าย2บ่าย3นะครับ ถ้าดูในส่วนของ โมเดลตอนนี้นะครับจะเห็น ลักษณะของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับตอนนี้เคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมในส่วนของประเทศไทยแล้วในช่วง ตั้งแต่ช่วงเช้าเป็นต้นมานะครับแถวโซนอีสานนะครับแถวขอนแก่นแถวชัยภูมินะครับตอนนี้ ที่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังปกคลุมนะครับในขณะเดียวกันก็ส่งผลทำให้มีฝนตกในหลายพื้นที่มาตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ เมื่อคืนนี้ดึกๆโซนทางด้าน อีสานนะครับโซนทางด้านอีสานเกือบทั้งหมดนะครับอีสานตอนบนอีสานตอนกลางแล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึงเช้า แล้วก็ล่าสุดบ่ายถึงค่ำนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลล่าสุดในช่วงบ่ายนี้ ก็มีกลุ่มฝนอยู่ทางด้านหน้าของหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ ตอนนี้ ฝนตกอยู่โซนแถว ชัยภูมินะครับ ชัยภูมิแล้วก็เพชรบูรณ์ ชัยภูมิเพชรบูรณ์นครสวรรค์นะครับ แล้วก็พิจิตร รวมทั้งลพบุรีนะครับลพบุรีสระบุรีบางส่วนนะครับ แล้วก็มีที่เหลือประปรายในหลายพื้นที่นะครับแถวจังหวัด เลยนะครับจังหวัดเลยจังหวัดหนองบัวลำพูบางส่วนขอนแก่นนะครับพิษณุโลก กำแพงเพชรสุโขทัยนะครับ รวมทั้งจังหวัดกาญจนบุรีนะครับแล้วก็โซนทางด้านภาคตะวันออกจังหวัดสระแก้วนะครับ สระแก้วจันทบุรีตราด รวมทั้งภาคใต้นะครับแถวประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนอง สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชแล้วก็สงขลาบางส่วนนะครับ นี่คือภาพรวมของกลุ่มฝนในช่วงบ่ายนี้เดี๋ยวไปเจาะลงเป็นรายอำเภอนะครับดูในส่วนของเรดาร์ของ กรมอุตุนิยมวิทยานะครับ แล้วก็ถ้าดูในส่วนของแผนที่อากาศในช่วงบ่ายนี้นะครับก็จะเห็นในส่วนของหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับที่อยู่ตรงกลางประเทศไทยแล้วก็จับตามีหย่อมอีกตัวหนึ่งนะครับที่กำลังจะเคลื่อนตัวเข้ามานะครับ มี3หย่อมนะครับตอนนี้ที่พาดเข้าหากันนะครับโดยตรงกลางประเทศไทยก็หย่อม1002นะครับ ที่กำลังเคลื่อนที่จากตะวันตกไปตะวันออกนะครับพาดกันเป็นลักษณะร่องมรสุมนะครับทำให้มีฝนตกหนักในประเทศไทยในช่วงนี้นะครับก็ คงต่อเนื่องไปอีก 2-3 วันนะครับ แล้วก็ถ้ามาเช็คในส่วนของเรดาร์กรมอุตุนิยมวิทยากับฝนชุดนี้นะครับ ดูตรงนี้ก็จะมีชุดใหญ่อยู่ตรงนี้อำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับอำเภอท่าลี่อำเภอวังสะพุงนะครับอำเภอภูเรืออำเภอภูหลวงจังหวัดเลยอำเภอภูกระดึงนะครับ อำเภอผาขาวอำเภอเอราวัณนะครับ อำเภอผาขาวเอราวัณนาด้วงอำเภอภูหลวงนะครับอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย อำเภอหล่มเก่าเพชรบูรณ์นะครับอำเภอน้ำหนาว แล้วก็ชุมแพขอนแก่นครับภูเขียวชัยภูมิ หนองเรือขอนแก่น มัญจาคีรีนะครับที่เหลือก็ประปรายแถวขอนแก่นครับแล้วก็กาฬสินธุ์บางส่วนนะครับมีกลุ่มฝนกระจายตัว แล้วก็อำเภอคงนครราชสีมาอำเภอขามสแกแสงครับอำเภอบ้านเหลื่อมนะครับอำเภอแก้งสนามนางอำเภอบัวใหญ่นะครับ อำเภอจตุรัสชัยภูมิอำเภอเมืองชัยภูมินะครับอำเภอคอนสวรรค์อำเภอหนองบัวระเวนะครับ อำเภอเทพสถิตชัยภูมิอำเภอภักดีชุมพลฝนไปปลอยนะครับ อำเภอน้ำหนาวเพชรบูรณ์อำเภอหล่มเก่า แล้วก็เขาค้อเพชรบูรณ์ หนองไผ่เพชรบูรณ์นะครับที่กำลังมีกลุ่มฝนในช่วงนี้ ดูทิศทางกลุ่มฝนนะครับเคลื่อนตัวจากตะวันตกมาตะวันออกตามในส่วนของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่เคลื่อนตัวมานะครับ แล้วก็เมื่อมาดูในส่วนของเรดาร์ทางด้านชัยนาทนะครับมีกลุ่มฝนอยู่ที่บรรพตพิสัยนครสวรรค์ก้าวเลี้ยวนะครับอำเภอเมืองนครสวรรค์อำเภอชุมแสงนะครับอำเภอโพนทะเลอำเภอบางมูลนากอำเภอตะพานหินนะครับโพประทับช้าง วชิระบารมีอำเภอเมืองพิจิตรนะครับแล้วก็ภักดีชุมพลชัยภูมิโซนนี้นะครับ ศรีสวัสดิ์นคร ศรีสวัสดิ์กาญจนบุรีนะครับอำเภอเมืองกาญจนบุรีไซโยกนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ปะปลายแถวสระบุรี ซึ่งก็ลักษณะฝนน่าจะกระจายตัวดีในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้นะครับ ดูเรดาร์สมุทรปราการนะครับก็จะเห็นสมุทรสงครามนะครับก็จะเห็นฝนเยอะ แถวโซนตะวันออกนะครับท่าตะเกียบฉะเชิงเทราอำเภอวังน้ำเย็นนะครับอำเภอเขาฉกรรจ์สระแก้วอำเภอเมืองสระแก้ว อำเภอมะขามจันทบุรีแก่งหางแมวนะครับอำเภอท่าใหม่จันทบุรี อำเภอนายาอามจันทบุรีนะครับ ปราณบุรีประจวบคีรีขันธ์หัวหินประจวบคีรีขันธ์นะครับ อำเภอ300ยอดอำเภอกุยบุรีอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์นะครับ มะขามกาญจนบุรีเมืองกาญจนบุรีไซโยกนะครับศรีสวัสดิ์ฝนไปปลอยด่านช้างบ้านไร่อุทัยธานีฝนไปปลอยนะครับหนองช้างทับทันนะครับแล้วก็หนองมะมงชัยนาทนะครับ นี่คือกลุ่มฝนในโซนทางด้านภาคกลางนะครับ แล้วก็เมื่อมาดูในส่วนของภาคใต้นะครับเรดาร์ชุมพรมีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากนะครับ อำเภอบางสะพานประจวบคีรีขันธ์อำเภอท่าแซะชุมพร อำเภอประทิวนะครับอำเภอเมืองชุมพรอำเภอกระบุรีระนองนะครับ อำเภอละอุ่นระนองอำเภอเมืองระนอง อำเภอกะเปอระนองอำเภอพะโต๊ะชุมพรนะครับหลังสวนชุมพร ชัยยาสุราษฎร์ธานีท่าชนะสุราษฎร์ธานีนะครับสวีชุมพร อำเภอเมืองชุมพรอำเภอท่าแซะนะครับ กาญจนดิษฐ์สุราษฎร์ธานีอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีอำเภอดอนสักนะครับอำเภอขนอมนครศรีธรรมราชอำเภอสิชลนะครับ แล้วก็คุระบุรีพังงา ดูในส่วนของทิศทางกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับ เคลื่อนตัวจากตะวันตกมาตะวันออก แล้วก็น่าจะเข้ามาเติมเรื่อยๆนะครับ มีแนวโน้มที่จะเข้ามาเพิ่มเรื่อยๆนะครับ จากตะวันตกมาตะวันออกในส่วนของภาคใต้นะครับ แล้วก็ถ้าดูเรดาร์สทิงพระนะครับ สงขลา มีกลุ่มฝนอยู่ที่ห้วยยอดจังหวัดตรังนะครับอำเภอทุ่งสงนครศรีธรรมราชอำเภอร่อนพิบูลนะครับอำเภอลานสกาอำเภอพระพรหม อำเภอปากพนังนะครับอำเภอเชียรใหญ่ แล้วก็อำเภอเมืองสตูลนะครับ อำเภอจะนะสงขลาอำเภอเทพา อำเภอกาญจนดิษฐ์สุราษฎร์ธานีดอนสักนะครับพุนพิน แล้วก็พระแสงนครสุราษฎร์ธานีนะครับชัยบุรีอำเภอเมืองกระบี่นะครับ รวมทั้งเทพาสงขลานะครับ นี่คือภาพรวมของกลุ่มฝนในโซนทางด้านภาคใต้ ถ้าดูทิศทางกลุ่มฝนเคลื่อนตัวจากตะวันตกมาตะวันออกนะครับ แล้วก็ถ้าจะมาเช็คในส่วนของเรดาร์ฝนในช่วง บ่ายถึงค่ำนี้นะครับ แล้วก็ดูตรงนี้นะเมื่อกี้นี้โซน ถ้าดูจากตรงนี้จะเห็นโซนทางด้านตะวันออกนะครับ ระวังในส่วนของน้ำท่วมนะครับ จันทบุรีท่าใหม่ขลุงเขาสมิงนะครับ อำเภอท่าใหม่อำเภอเมืองจันทบุรีอำเภอแดนชุมพรนะครับ แล้วก็แหลมงอบจังหวัดตราดนะครับอำเภอเมืองจังหวัดตราดแล้วก็เกาะช้างบางส่วนนะครับ โซนนี้นะครับฝนตกหนักนะครับ ฝนหนักต่อเนื่องอำเภอเมืองตราด แล้วก็แถวอำเภอบ่อไร่นะครับ อุทยานแห่งชาติคลองแก้ว อำเภอแสนตุ้งเขาสมินนะครับบ่อไร่หนองบอนโซนนี้นะครับฝนตกหนักเลยในช่วงนี้ โป่งน้ำร้อนจันทบุรีสอยดาวจันทบุรีนะครับ แล้วก็ถ้าดูในส่วนของโมเดลฝนในช่วง ค่ำนี้นะครับ ในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้ ก็ยังคงเป็นโซนทางด้าน จันทบุรีตราดนะครับ จันทบุรีตราด ระยองยังมีโอกาสเกิดฝนต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ ตรงแถวพิษณุโลกนี่นะครับ ตรงที่หย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวผ่านนะครับ เนินมะปรางพิษณุโลก เมืองพิษณุโลก สุโขทัยนะครับ ชาติตราการเมืองอุตรดิตถ์ท่าปลา เกษตรสมบูรณ์ชัยภูมินะครับ ชุมแพขอนแก่น เมืองขอนแก่น แล้วก็เพชรบูรณ์บำเหน็จนรงค์นะครับ ด่านขุนทดสีคิ้วนะครับ แล้วก็สระแก้ว โซนนี้นะครับมีโอกาสเจอฝนตกหนัก แล้วก็ฝั่งระนองพังงากระบี่ภูเก็ตตรังนะครับ แล้วก็พอช่วงประมาณ 16-17 นาฬิกานะครับ ตรงนี้ 17 นาฬิกาก็ยังคงเป็น พิษณุโลกนี่นะครับ ที่มีโอกาสที่จะเจอชุดใหญ่พิษณุโลกอุตรดิตถ์นะครับ ชุมแพขอนแก่นเลยหนองบัวลำพูนากลางนะครับ มีโอกาสที่จะเจอฝนแล้วก็สระแก้วนะครับพระนครศรีอยุธยาจันทบุรีแล้วก็ตราดนะครับนี่คือภาพรวมแนวโน้มฝนในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้นะครับที่ต้อง เฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องในส่วนของกลุ่มฝนที่มีการตกแล้วก็แช่ โดยเฉพาะวัน2วันที่ผ่านมาบางพื้นที่ก็เกิดในส่วนของน้ำท่วมนะครับอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับที่เคลื่อนตัว เข้ามายังประเทศไทยส่งผลทำให้มีน้ำท่วมในหลายพื้นที่โดยเฉพาะโซนอีสานแถวมหาสารคามขอนแก่นนะครับ เป็นข้อมูลนะครับขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ